เสียงเราทั้งหมดนี่คือสีชื่อว่าอะไรเหมือนแต่ว่าก็เป็นว่าขอบคุณอย่างเช่นราชาขนมจีนนะครับกำลังทยอยเข้ามาอีกด้วยขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับก็ฝากไว้นะเมเจบานี้รับรองความอลังการของประถมไม่มีความซ้ำว่าคือเก่า15เจไปเที่ยวนครพนม
อุ้ย
ผู้บ่าวเรนู
โอ้ยไปหาผัวเขาเถอะบัดนี้
แมนให้เจ้าเบิ้งผู้พระเอกคอยบานี้เดี๋ยวเข้าลงไปถ่ายทั้งไก่
โอเค
ส่งว่าเวทีนี้ให้กับสุดยอดความอลังการโชว์จากประถมบันเทิงศิลป์โชว์ครับ
ที
เออ
ครับแล้วไอ้พวกนี้เอิญ
โอ้ยไม่ต้องบอกทีนี้เลยไม่ต้องง่าย
พี่น้องที่เคารพครับเป็น EP แรก EP ที่1ของประถมบันเทิงศิลป์ซึ่งคณะอื่นเพิ่นเฮ็ดไป20-30 EP ความอลังการของวงอื่นประถมชมประถมดูตลอดจนมาถึงวันนี้นะครับเอามา เบิ่งนักดนตรีมาพี่น้องครับนะนำพาพี่น้องมาพบกับทีมงานนักดนตรีเราไปผมมืดนิดนึงที่ได้ถามความรู้สึกของนักดนตรี เจอได้อ้วนเมื่อไหร่ไม่สบายใจเลยว่ะ โอเคฝั่งนี้ดีกว่าเพลงทุกท่านไปที่เรนูนครไปเบิ่งผู้สาวงามๆพี่น้องครับเรนูนครหรือกระชอนสาวผู้ไทยงามน้ำใจกายาหาได้เหมือนเมื่อแรกเจอได้พบใจสะเทือนตัวเราเหมือนต้องมนต์ดนหัวใจ
เดือนเที่ยวเรนูมางามแต่นอผู้สาวตัวเจ้าเป็นคนบ้านใดเจ้านั้นมีแฟนแล้วไปคนไทยหรือ